เผยเรนเดอร์ Samsung Galaxy Note 20 Ultra 5G Mystic Bronze สีใหม่สุดพรีเมียม คาดเปิดตัว 5 สิงหาคมนี้ ใช้ชิป Snapdragon 865 ให้แรมจัดเต็ม 12 กิก กล้องหลังเลนส์หลัก 108 ล้านพิกเซล และเลนส์ Periscope ซูม 50 เท่า เผยเรนเดอร์ Samsung Galaxy Note 20 Ultra 5G Mystic Bronze สีใหม่สุดพรีเมียม คาดเปิดตัว 5 สิงหาคมนี้ ใช้ชิป Snapdragon 865 ให้แรมจัดเต็ม 12 กิก กล้องหลังเลนส์หลัก 108 ล้านพิกเซล และเลนส์ Periscope ซูม 50 เท่า เรียกว่า Smartphone ตระกูล Samsung Galaxy Note 20 Series เป็น Smartphone ตระกูลเรือธงที่มีข้อมูลเผยออกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ล่าสุดก็มีการปล่อยภาพเรนเดอร์ใหม่ของ Smartphone รุ่น Samsung Galaxy Note 20 Ultra 5G ออกมาเพิ่มเติมแล้วครับ โดยภาพเซตใหม่นี้ได้เผยให้เห็นถึง Samsung Galaxy Note 20 Ultra 5G ที่มีตัวเครื่องสีใหม่อย่าง Mystic Bronze พร้อมปากกา S Pen สีเดียวกันอีกด้วยครับ เรียกว่าสวยพรีเมียมสะดุดทุกสายตาเลยจริงๆครับ นอกจากนี้ยังเผยให้เห็นถึงกล้องหลังที่ให้มาทั้งหมด 3 ตัว Triple Camera ที่นูนออกมาและเลนส์ Periscope อีกด้วยครับ คาดว่า Smartphone รุ่น Samsung Galaxy Note 20 Ultra 5G จะใช้ชิป Qualcomm Snapdragon 865 หรือ Exynos 992 ตามประเทศที่วางจำหน่ายครับ ให้แรมจัดเต็มถึง 12 กิก บนระบบปฏิบัติการ Android 10 ครอบทับด้วย One UI 2.5 เวอร์ชันใหม่ และคาดว่าจะได้รับการอัปเดตเป็น Android 11 อีกด้วยครับ ส่วนด้านกล้องหลังครับของ Samsung Galaxy Note 20 Ultra 5G คาดว่าจะให้กล้องหลังตัวหลักความละเอียดสูงถึง 108 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องตัวที่ 2 เป็นเลนส์แบบ Ultra Wide ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล และกล้องตัวที่ 3 เป็นแบบ Periscope Telephoto ความละเอียด 13 ล้านพิกเซล รองรับการซูมสูงสุดที่ 50 เท่า ซึ่งลดลงจากรุ่น S20 Ultra 5G ที่มีกล้อง Periscope Telephoto ความละเอียด 48 ล้านพิกเซล รองรับการซูมสูงสุด 100 เท่านั่นเองครับ คาดว่า Smartphone ตระกูล Samsung Galaxy Note 20 Series จะเปิดตัววันที่ 5 สิงหาคมนี้ครับ พร้อมกับรุ่น Galaxy Fold 2 Galaxy Flip 5G Galaxy Tab S7 Galaxy Tab S7 Plus และ Galaxy Watch 2 อีกด้วยครับ เอาละครับ ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับว่าข้อมูลที่เผยในวันนี้จะเป็นจริงหรือไม่นะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ